รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ สถานศึกษาทุกๆแห่งนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนแล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ต้องเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้สนับสนุนส่งเสริมและปลูกฝังให้เยาวชนทุกคน เติบโตเป็นเยาวชนที่มีความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนวชิระป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ นอกจากจะให้ความรู้ตามวิชาต่างๆ ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดแล้ว ยังมีการปลูกฝังให้เยาวชนทุกคน เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นคนไทยในการรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน กิจกรรมเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง ติดตามได้ในรายการแสงแห่งปณิธานครับ สวัสดีครับผอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกนรินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือผอรัตติมาครับผู้อำนวยการโรงเรียนวชิระป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ขออนุญาตถามผอกันว่าชื่อโรงเรียนที่ไปที่มายังไงครับผอครับ
ค่ะ โรงเรียนวชิระป่าซางนะคะได้ก่อตั้งขึ้นมานะคะ
ครับ
โดยพระโสพลวชิรธรรมนะคะ ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสาธิตนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ท่านมีดำริว่าอยากจะสร้างโรงเรียนเพื่อที่จะเป็นแหล่งศึกษา
อืม
ให้กับเยาวชนในตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง
ครับ
ซึ่งขณะนั้นในอำเภอป่าซางยังไม่มีโรงเรียนมัธยมเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะก็มีโรงเรียนวชิระป่าซางนะเป็นโรงเรียนแรก ซึ่งก็ก่อตั้งมาควบคู่กับโรงเรียนธรรมสาธิตนะคะ
ซึ่งอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันค่ะแต่ว่าโรงเรียนธรรมสาธิตนั้นมีจุดประสงค์เพื่อที่จะ
ครับ
ให้กับ พระสงฆ์นะให้เป็นโรงเรียนพระนะคะสำหรับโรงเรียนวชิรป่าซางจะเป็นโรงเรียนของฆราวาสค่ะ
อืม ในในสมัยนั้น
ใช่ค่ะ
ครับแต่พอมาถึงยุคนี้ ก็ก็จะแบ่งกันชัดเจนเลยว่าอันนี้ก็คือเป็นของของมัธยมโดยเฉพาะ
ค่ะ
ที่เป็นของรัฐบาลอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะส่วนอีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นของภาคเอกชนไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
นะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าณตอนนั้นนะกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะคะได้มาเสด็จมาวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังแรกของเรา
โอ้หลังนี้เลยใช่ไหมครับผอครับประมาณปีไหนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งผอก็จริงๆเป็นศิษย์เก่าที่นี่
เป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะ
ตอนที่ในหลวงเสด็จผอประมาณชั้นไหนอะครับ
ตอนนั้นอยู่ป หกอยู่เลยค่ะ
ประมาณป หกใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะเป็นเด็กๆอยู่เลยค่ะแต่ไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้นะคะ
ครับแต่แต่แต่ก็ทราบข่าวเหมือนกันว่าทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมซึ่งเป็นอาคารหลังนี้เลยอาคารเพชร
อาคารหลังนี้ เพชรราชาค่ะ
ราชา ครับ
ซึ่งเป็นชื่อที่เรา ให้สำหรับเป็นเพชรก็คือความเป็นเพชรนะของราชา
ครับ
นะคะนะซึ่งเราถือว่าเป็นโรงเรียนของพ่อค่ะ
ครับปัจจุบันนี้เราสอนตั้งแต่ม
ค่ะ
หนึ่งถึงม หก
ใช่ค่ะ
เด็กนักเรียนประมาณกี่คนนะผอครับ
เด็กนักเรียนทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบห้าคนค่ะ
เอกเห็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนคำหนึ่งคือเรื่องของความพอเพียงและก็เรื่องของจิตอาสาแน่นอนนั่นหมายความว่าหลักสูตรต่างๆนอกจากเด็กจะได้เรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆแล้วความความพอเพียงความเป็นจิตอาสาเราก็จะสอดแทรกให้กับเด็กเขาด้วย
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะ
อืมครับ
ค่ะ ก็คือในหลักสูตรของเราเนี่ยเราก็จะ มันจะเป็นสมรรถนะของของนักเรียนอยู่แล้วนะคะเรื่องของ
ครับครับ
ความรับผิดชอบแล้วก็ความมีจิตอาสานะแต่สิ่งที่ที่เราได้มีการเสริมอีกก็คือกิจกรรมนะคะกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงว่าความพอเพียงมันเป็นยังไงนะคะมีความพอประมาณนะคะ
ครับ
มีภูมิคุ้มกันนะคะความมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะแทรกไปในทุกกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ
ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เด็กก็จะซึมซับความเป็นคนไทยในการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไปด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ผอนำไปดูแต่ละห้องเรียนดีกว่าครับว่ากิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชนทั้งหมดในการเป็นเยาวชนที่มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ครับผอครับอันนี้เป็นห้องเรียนอะไรครับ
ห้องเรียนของชุมนุมนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้เรามีการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการรักความเป็นไทยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่สมัครใจเข้ามาอยู่ในชมรมนี้อย่างเงี้ยแล้วผอครับ
ใช่ค่ะจะมีนักเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมสี่
อ๋อแต่ก็จะแบ่งคาบเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคาบในทุกๆวันพฤหัสค่ะ
อ๋อครับ
ประมาณคาบเจ็ดค่ะจะเป็นคาบของชุมนุม เราโชคดีที่โรงเรียนเราได้คุณครูที่จบนาฏศิลป์มาโดยตรง
ครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะก็เลยสามารถที่จะสอนนักเรียนและนักเรียนก็จะสอนกันเองด้วยนะคะเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะรุ่นรุ่นพี่ก็จะสอนรุ่นน้องด้วยค่ะ
ครับ อันนี้มันก็จะส่งเสริมให้เด็กมีความภูมิใจในความเป็นไทยซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมที่ ที่ต้องเป็นของไทยจริงๆเท่านั้น
ค่ะใช่ค่ะ
การแสดงเหล่านี้เด็กๆได้มีโอกาสไปแสดงที่ไหนยังไงบ้างไหมฮะกิจกรรมของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผอครับ
ค่ะก็เวลาที่ชุมชนมีงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานของในตำบลนะคะในอำเภอ
ครับ
นะแล้วก็ในจังหวัดนะก็เราก็จะได้รับเชิญไปร่วมกิจกรรมนะเด็กๆเขาก็จะมีเวทีนะที่จะต้องไปแสดงอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งเสริมความมั่นใจของเด็กด้วยนะคะเพราะว่าการแสดง
อืม ครับ
บางครั้งถ้าสมมุติว่าเราแสดงในโรงเรียนเนี่ยเด็กก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเออเวทีก็อยู่แต่ในโรงเรียนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจด้วยนะคะที่ตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยนะคะที่จะไป
ครับ
สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยอะค่ะค่ะ
ตอนนี้ห้องนี้เขาเรียนอะไรกันอยู่ครับผอครับ
เรียนศิลปะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีทุกคนครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ
วาดธงชาติ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับวิชานี้ก็จะเป็นยังไงฮะการสอนการเรียนการสอน
การเรียนการสอนก็คือตอนนี้เราเหมือนกับว่าต้องปลูกฝังให้นักเรียนนะคะได้ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะแล้วก็ในชั่วโมงนี้คุณครูก็สอนให้นักเรียนได้วาดธงชาติค่ะ
ครับ
เราเรียนมาดูประวัติธงชาติสักหน่อยนะครับ ประวัติกว่าจะเป็นธงชาติไทยเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดกี่ธงนะครับ ตามประวัติศาสตร์นะฮะ กี่ผืนผืนที่เท่าไหร่ละ ดูตรงนี้ก็ได้อันนี้ธงชาติอันแรก
ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับผอครับ
เป็นห้องกิจกรรมชุมนุมผ้าทอย้ายกล้วยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นผ้าทอที่มาจากใยต้นกล้วยทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอครับผอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือเอาต้นกล้วยที่เป็นต้นๆเลยนะคะแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็
อ๋อ ครับ
ขูดเอาเส้นใยเพื่อที่จะเอาเส้นใยมาทำเป็นผ้าทอผสมกับเส้น
อ๋อ
ผ้าผ้า ผ้าพื้นเมืองค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับทุกคนครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ฮะอาจารย์ครับ
ทำอะไร ตอนนี้อันนี้ก็คือกำลังสาวสาวได้ที่จะเป็นม้วนเพื่อจะที่จะขึ้นเส้นเส้นยืนค่ะ
คือจากตรงนี้ก่อนเงี้ยแหละฮะแล้วค่อยมามาตรงนี้อย่างเงี้ยแหละฮะ
จากตรงนี้ก่อนค่ะ ค่ะค่ะมาขึ้นเส้นยืนแล้วถึงจะไปทอกี่เอวค่ะ
อ๋อ แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้ใช้เส้นใยจากกล้วยเท่านั้นก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ผสมกับ
ฝ้าย
ฝ้ายด้วย
ค่ะค่ะ ถ้าทอเราจะใช้เป็นเส้นยืนตัวสองใยกล้วย
ครับ คืออย่างน้อยพอจบไปเด็กๆเขาก็จะมีอาชีพติดตัวแล้วอาจารย์ปอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยคือสืบสานภูมิปัญญา ของคนรุ่นหลังไว้ด้วย
ค่ะพอดีว่าที่ป่าซางเรานะคะก็ขึ้นชื่อเรื่องผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เลยอาศัยว่าเด็กเรานะก็เป็นคนในท้องถิ่นนะคะที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของ การทอผ้านะคะจากจาก
ครับ
บรรพบุรุษของเขาเองนะคะแล้วเราก็มานำเข้ามาสู่ในโรงเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ จะได้เป็นอาชีพติดตัวต่อไปในอนาคตถ้านักเรียนเขาสนใจที่จะทำต่ออะค่ะค่ะ
ครับ ภูมิใจในความเป็นไทยครับผอครับที่แบบทำผ้าด้วยตัวของตัวเอง
ค่ะ
อย่างสีม่วงนี่คือมันมามาจากไหนฮะอาจารย์ครับ
อ่ะตัวนี้เป็นเป็นเป็นด้ายประดิษฐ์อะค่ะตัวนี้ประดิษฐ์ค่ะเราจะเอามาค่ะค่ะมาเสริมให้มันมีความน่าสนใจด้วยค่ะ
อ๋อเป็นด้ายประดิษฐ์ซึ่งเราก็จะเสริมด้วย ครับ
และอย่างหนึ่งก็เป็นความคงทนของของผ้าด้วยอะค่ะ
อืม คุณผู้ชมครับโรงเรียนแห่งนี้นอกจากจะส่งเสริมให้เด็กได้สืบสานและก็สานต่อสำหรับความเป็นไทยความเป็นพื้นบ้านของคนที่นี่แล้ว ความเป็นสากลเราก็มีการสนับสนุนเช่นเดียวกันนะผอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อย่างเช่นห้องนี้ก็จะเป็น
เป็นห้องดนตรีค่ะซึ่งก็เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งชุมนุมนะคะชุมนุมดนตรีสากลนะคะแล้วก็วงสตริงด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็จะเป็นทั้งสากลกับวงสตริงด้วยเก่งไม่เก่งคุณผู้ชมดูถ้วยรางวัลกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือเยอะมากครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือบอกว่าแค่บางส่วนใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นบางส่วนค่ะที่คุณครูนะได้พานักเรียนในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะออกไป
อืม ครับ
แข่งขันทักษะความสามารถพิเศษในเรื่องของดนตรีค่ะค่ะ
ครับก็จะเห็นได้ว่าหลากหลายจริง ๆ อันไหนที่ที่ใหญ่ที่สุดที่เราภูมิใจที่สุดครับอาจารย์ครับ
ถ้าเป็นระดับประเทศเลยนะครับก็เป็นงานนี้ครับบอยยังผัดนะครับ
ครับ อ๋อเหรอครับ
ครับผมบอยยังผัดสี่ครับก็ได้ไปไปแข่งขันที่นั่นนะครับที่เชียงใหม่
อันนี้คือระดับประเทศเป็นวง
วงสตริงครับ
วงสตริง โห เยี่ยมยอดไปเลยอันนี้นอกจากจะมีอันนี้เป็นเหรียญ
ก็ อันนี้เหรียญของวงโยธวาทิตการแข่งขันลำลายครับประชันกองนะครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้ระดับภาคเหนือครับ
อ๋อ
ของกรมพละศึกษา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับลำลาย
เป็นความภูมิใจของเด็กที่นี่จริงๆครับผอครับ
ใช่ค่ะค่ะถึงแม้ว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะแต่ว่าเรามีคุณครูแล้วก็
ครับ
แล้วก็
มีนักเรียนที่มีความสามารถหลากหลายค่ะค่ะ
ก็เนี่ย
ครับ อุ๊ย อันนี้คือหญิงล้วนเลยเหรอครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีผู้ชายเลย
อืมค่ะ
วันนี้น้องๆจะเล่นเพลงอะไรฮะอาจารย์ครับ
Can't Remember Sea ครับเพลงพระราชนิพนธ์
ครับ ก็เป็นหนึ่งในเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้ทั้งหมด สี่สิบแปด บทเพลงด้วยกัน
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเพลงที่น้องๆจะแสดงให้เราได้ชมกัน
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมวงดนตรีนี้กันเลยครับ
Can you see that I love you eternally? All my heart and my soul from now will belong you.
Can you ever see lovingly yours I'll always be? All my thoughts and my dreams, my whole life is just meant for you. How can
อ๋อครับห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
เป็นห้องสมุดค่ะ ซึ่งเรามีชื่อว่าเป็นห้องสมุดมีชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะ โดยเราจะเน้นให้เด็กได้ใช้ห้องสมุดค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีสื่อดิจิตอลอะไรมากมายนะคะ ที่เด็กสามารถจะค้นคว้าได้เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เป็นหนังสือที่เป็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ทิ้งนะคะเราจะต้องให้เด็กเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าค่ะ
ครับ อย่างเอกเองคือไม่ได้เข้าห้องสมุดมานานมากครับผอครับแล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไหร่ในยุคนี้แต่ที่นี่ยังคงยังคงมีห้องสมุดไว้ให้น้องๆได้มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและนอกจากนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมเอ่อหนังสือนะครับพระราชเอ่อพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อืม อืมค่ะ ค่ะ
หลายเล่มมากครับผอครับ
ค่ะใช่
ก็ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เช่นเดียวกัน เด็กๆก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม ในการอ่านหนังสือ ซึ่งมุมตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆที่ทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์เลยครับสวัสดีครับ
เป็น ค่ะ เป็นยุวบรรณรักษ์ค่ะ
อ๋อลูกทำอะไรกันบ้างตรงนี้
ค่ะ
จด สถิติการยืม หนังสือครับ
ก็จะเป็นน้องๆที่อาสาสมัครมามาทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เวลามีการยืมหนังสือก็จะต้องผ่านเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะครับ ตำแหน่งเป็นอะไร
เป็น ยุวบรรณรักษ์ค่ะ
ยุวบรรณารักษ์นั่นเอง
ค่ะ
เด็กๆก็จะมาหาความรู้เพิ่มเติมอ่านอะไรกันอยู่ครับ ภาษาไทย คำผสมคำซ้ำเออจริงๆด้วย เกือบลืมพวกนี้ไปหมดแล้วอ๋อ
ค่ะ
อันนี้เราก็เปิดให้เด็กๆเข้ามาใช้บริการได้ตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็บางครั้งคุณครูก็ใช้เป็นห้องเรียนด้วย ก็คือหมายความว่า
ครับ
ถ้าอยู่ในห้องเรียนก็เหมือนกับว่าเด็กก็จะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งก็ ไม่มีอะไรที่แปลกหูแปลกตา แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ย นอกจากว่าเด็กเขามา เรียนในหนังสือตรงนี้แล้ว ในตำราแล้วเนี่ย เขาก็สามารถจะค้นคว้าได้ แล้วก็บรรยากาศในห้องนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่มันดูสดใสมีชีวิตชีวานะคะ
ครับ
ค่ะ
คือใจเขาใจเราแหละตอนเราเป็นเด็กนักเรียนอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในห้องกับออกมานอกห้องเนี่ยมันนอกห้องเราเราได้สนุกไปด้วยและก็ได้ความรู้ไปด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเหมือนที่เราได้เห็นเป็นคุณธรรมของโรงเรียนก็คือเรื่องของการพอเพียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้น้องๆเขาก็จะเลี้ยงปลากันสวัสดีทุกคนครับสวัสดีอาจารย์ครับทำอะไรกันอยู่ครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อวันนี้พานักเออเอานักเรียนมาทำกิจกรรมคือเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับ
อันนี้ก็คือการเลี้ยงปลานะครับปลาปลาดุกบนในบ่อพลาสติกครับ
อ๋อ
ครับ
กำลังจะโตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้เลี้ยงได้มาประมาณเดือนครึ่งครับนะ
อืมค่ะ
ตอนนี้นะครับปลาดุกมีสองรุ่นนะครับ
ครับ
รุ่นแรกนี่เราซื้อมาประมาณตัวละสามบาท อีกตัวรุ่นหนึ่งคือตัวละสองบาทนะครับ ปล่อยไปทั้งหมดอยู่สามร้อยห้าสิบตัว
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือเด็กๆกำลังจะเตรียมให้อาหารปลาเหรอครับ
อืม
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารปลาไปเลยครับ คือตรงนี้เราก็จะจะเสริมให้กับน้องๆเข้าไปด้วยใช่ไหมผอครับ
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมเนี่ยที่เสริมหลักสูตรเข้ามาค่ะ
ครับ
คือเด็กๆก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ แล้วก็รู้จักที่จะนำวิธีการที่เรียนรู้จากในโรงเรียน
อืม
แล้วก็เอาไปทำในครอบครัวของตนเองด้วยค่ะ
ครับ ปลาเหล่านี้พอโตมาแล้วไปไหนครับผอครับ
อ๋อคุณอ่า อ่านักเรียนช่วยตอบหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อืม <chuckles>
ดีจังเลยนะครับก็คือได้ได้กินปลาที่ตัวเองเลี้ยงแล้วก็มีรายได้จากการขายปลาด้วย อันนี้เป็นน้องๆชั้นไหนครับที่ดูแลปลาอยู่ ตั้งแต่มหนึ่งเลยเหรอครับผอครับ
ค่ะมหนึ่งค่ะ
อ๋อ
คิวบอกเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิ อะไร สิ่งที่เราได้จากตรงนี้คืออะไรนะ
Head Hand Heart Help ครับ
Head Hand Heart Help โอ้ คือนอกจากเลี้ยงปลาตรงนี้ก็จะมีบ่อใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าโรงเรียนอีกด้วยใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเหมือนเป็น อ่าบ่อพลาสติกนะคะแต่ว่าตรงหน้าโรงเรียนจะเป็นบ่อธรรมชาติค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ที่ตรงนั้นจะเป็นบ่อดินแล้วก็เน้นปลาที่กินพืชค่ะ
ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะเลี้ยงปลาอย่างเดียวนะครับเราก็มีการปลูกข้าวโพดด้วย อันนี้ลูกๆปลูกกันเองเหรอครับ อ๋อ ใกล้จะได้กินฝักแล้วอีกประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็น่าจะประมาณเดือนใน ตุลาครับ
ครับ
จะได้กินพร้อมปลาดุก
<laughs> ครับ อ๋อเออเนาะพอในร่มมันก็ต้นจะเล็กไปหน่อย
ความรู้ครับ
ส่วนต้นที่สูงก็จะโดนแดดบ้างก็โดนร่ม
จะอยู่ทางโน้นครับ
อ
เนี้ยค่ะมันก็เลยื
ม
โตกว่า
แต่ทุกต้นปลูกพร้อมกันหมดเลยครับ
ครับ มันก็จะเป็นความภูมิใจของเด็กๆเขานะครับว่าข้าวโพดเนี่ยเขาปลูกกันมาเอง
ค่ะ ค่ะทีนี้เขาได้เรียนรู้ด้วยค่ะว่าการปลูกเนี่ย ถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าพออยู่ที่ได้รับแดดมันก็จะเจริญงอกงามเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กได้เนี่ยนะคะก็จะไป
ครับ
ประยุกต์ใช้ในที่บ้านของเขาเวลาที่เขาจะปลูกเขาต้องหาทำเลที่เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ได้พาคุณเอกเยี่ยมชมโรงเรียนจากหลายๆจุดแล้วนะคะวันนี้ก็มาเชิญมาห้องนี้นะคะห้องนี้จะเป็นห้องของการประชุมสภานักเรียนนะคะซึ่งสภานักเรียนนั้นก็จะเป็นเหมือนบอร์ดบริหารของนักเรียน
ครับ อ๋อ ครับ
นะคะในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีสภานักเรียนนะที่จะเป็น บุคคลที่กลุ่มบุคคลที่ขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ
อืม
ซึ่งในวันนี้เนี่ยนักเรียนเขาก็จะมีการประชุมสภานักเรียนกิจกรรมของสภานักเรียนของโรงเรียนวชิระป่าซางนะคะ
ครับ
ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ
ระดับประเทศเลยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮสุดยอด
ค่ะเราเราก็ไม่คิดนะคะว่าโรงเรียนเราเล็กๆนะคะเราไม่คิดว่าจะมีนักเรียนที่เขาสามารถทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับประเทศขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานะคะวันที่สิบเก้าสิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีท่านวุฒิสภานะคะได้มาเยี่ยมชมกิจกรรมของสภานักเรียนด้วยตามโครงการวุฒิสภาพบประชาชน
ครับ
แต่มาที่นี่เนี่ยท่านเลือกมาที่จะมาพบนักเรียนพบสภานักเรียนค่ะ
อ๋อมาพบกับน้องๆห้องนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆชั้นมห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับเด็กๆมาอยู่ห้องนี้แล้วเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างครับผอครับ
ก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีประชาธิปไตยนะคะซึ่งโรงเรียนเราจะเน้นเรื่องว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีวิถีประชาธิปไตยนั่นก็หมายถึงว่า
ครับ
นักเรียนก็จะต้องมีเรื่องของคารวธรรมนะคะก็คือการเคารพซึ่งกันและกัน
ครับ
การเคารพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแค่ยกมือไหว้นะคะแต่ว่าเป็นการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกันด้วยเพราะว่าคนเราอยู่ในสังคมนะคะก็ต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้ถึง การที่ทำงานด้วยกันจะต้องมีความเห็นที่แตกต่าง
ครับ
เราแตกต่างแต่เราไม่แตกแยกนะคะค่ะแล้วก็ขับเคลื่อนงานไปด้วยกันนะคะสิ่งที่สองก็คือสามัคคีธรรมค่ะน้องๆก็จะทำกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนช่วยกับคุณครูเนี่ยจะต้องมีความสามัคคีค่ะก็คือต้องทำอะไรก็ต้องทำร่วมกันนะมีการแบ่งงานกันมีการแบ่งงานความเป็นผู้นำผู้ตามนะคะและนอกจากนี้มีเรื่องของปัญญาธรรมนะคะ
ครับ อืม
ปัญญาธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการที่จะแก้ปัญหาหรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีการระดมความคิดระดมพลังสมองซึ่งก็จะใช้ในเรื่องของการประชุมสภานี่แหละค่ะก็จะได้ความเห็นจากน้องๆนะคะที่รับผิดชอบในแต่ละงานนะคะมาช่วยกันเวลาที่มีปัญหาหรือมีงานนะที่จะต้องขับเคลื่อนในโรงเรียนน้องๆก็จะมาพูดคุยกันค่ะ
ครับ ครับได้ยินผอเล่าให้ฟังแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกระบวนการทำงานของน้องๆในห้องแห่งนี้คือสภานักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเห็นได้ว่าวันนี้สำหรับการเรียนการสอนของคณะคุณครูอาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนวชิระป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนมั่นใจได้นะครับว่าเด็กเหล่านี้อนาคตนะครับจะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพภายใต้ของการรักความเป็นชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนี้คือรายการแสงแห่งปณิธานโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ